เอาล่ะนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูนะ ส
สวัสดีครับคุณครูนะ
วัสดีครับคุณครูนะ
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับคุณครูน่าจะมาสอบนะครับให้นักเรียนทุกคนนะครับให้อาหารเจ้าหมูป่า HOGLIN นั่นเองครับ โอ้
เย้เจ้าหมูป่
น่าสน
ฉัน
า
ใจดีนี่
เคยเลี้ยงเจ้าหมูป่าเจ้าตัวนี้ด้วยแหละ
เอาละครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับถ้างั้นเราไปเริ่มสอบกันเลยดีกว่าครับไปกันเลย นักเรียนคนแรกที่จะได้สอบนะครับให้อาหารเจ้าหมูป่าก็คือนักเรียนซอมบี้คุง
ไม่นะทำไมผมต้องเป็นคนแรกอีกแล้วล่ะครับคุณครูตลอดเลยแต่ไม่เป็นไร ผมเนี่ยชอบอยู่แล้วเจ้าหมูอ่ะผมรู้ว่าเจ้าหมูป่าเนี่ยชอบกินอะไร <laughs> เอาอะไรดีนะอ๋อเอานี่ละกันมันสำปะหลัง ลองชิมดู เฮ้ยมองหน้าฉันแบบเนี้ยนายชอบหรือเปล่าอ่ะ
ว้าวเก่งมากเลยครับดูเหมือนว่าเจ้าหมูป่าจะชอบอาหารที่ซอมบี้คุงให้นะ
ไอ้ขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวฉันจะหามาให้อีกนะเจ้าหมูป่า
เอาละครับนักเรียนคนต่อไปครับนักเรียนสเกเลตันคุงตาเธอแล้วครับ
เจ้าหมอนั่นมันได้คะแนนเกรด A ไปแล้วยอมไม่ได้ฉันจะต้องได้คะแนนเกรด A บ้าง แต่ว่าเจ้าหมูป่าเนี่ยมันชอบกินอะไรนะ ฉันคิดออกแล้วว่านายชอบกินอะไร ต้องเป็นอันนั้นแน่นอนมันคือกระดูกยังไงล่ะนี่รับไปเลยลองเทะเล่นดูสิมันอร่อยนะ กินเยอะๆเลยอ่ะกินเข้าไปเลยนะเต็มที่เฮ้ยทำไมหน้าตามันแปลกๆหายสวยแล้วมันไม่ชอบกินกระดูก
เฮ้ยฉันนี่ปวดหัวกับเธอเลยนะนักเรียนสเกเลตันคุงหมูป่าที่ไหนชอบกินกระดูกกัน
หมูป่ามันไม่ชอบกินกระดูกแล้วเนี่ยเอ้ย
นักเรียนคนต่อไปนะนักเรียนสลามคุงตาเธอแล้วครับ
เฮ้ยหรือว่าเจ้าหมูป่าตัวนี้จะชอบกินของหวานอร่อยนะต้องเอาคุกกี้ให้กินแล้วแบบนี้ต้องชอบแน่ๆเลยเฮ้ๆลองชิมนี่ดูนะคุกกี้แสนอร่อยฉันทำเองกับมือเลยนะ กินดูสิอร่อยมากๆเลย เฮ้ยคุกกี้ไม่อร่อยเหรอ ว้ายสวยแล้วฉันไม่นะ อ้าอ้ายอ้ายตัวเบนแต่แต่เลย
แบบนี้ไม่ผ่านนะครับนักเรียนสลามคุงกลับไปฝึกมาใหม่เลยนะครับ
ครับผม
เอาละครับนักเรียนคนต่อไปครับนักเรียนซอมบี้หมูคุงครับตาเธอแล้วนะ
อ้าวเฮ้ยผมเนี่ยเกิดมาพร้อมมันเลยครับคุณครูกับเจ้าหมูตัวเนี้ยเนี่ยผมต้องรู้อยู่แล้วว่ามันชอบกินอะไร <laughs> สิ่งที่มันชอบกินน่ะง่ายๆเลยครับทุกคนโอ้แต่ว่ามันน่ารักมากเลยครับผมชอบมันมากเลยเอาของโปรดของนายไปเลยนั่นก็คือ ข้าวโพดยังไงล่ะ รับไปสิกินเลยกินเยอะๆจะได้โตไว
ว้าวเก่งมากเลยนะครับนักเรียนซอมบี้หมูคุงเดี๋ยวเอาคะแนนเกรด A ไปเลย
ฮ่าฮ่าแค่นี้ฉันก็ได้ A แล้วขอบคุณครับคุณครู
นักเรียนคนต่อไปครับนักเรียนคิปเปอร์คุงตาเธอแล้วครับออกมาเลย
เจ้าเด็กน้อยสลามคุงไม่รู้เรื่องอะไรซะแล้วยุคเนี้ยใครเขากินคุกกี้กันมันไม่อร่อยหรอกเนาะ แต่ฉันไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะในยุคเนี้ยเขากินของที่มันดีกว่านั้นนั่นก็คืออะไรรู้ไหมมาม่ายังไงล่ะแฮ่ลองชิมดูสิอร่อยมากเลยนะ เฮ้ยฉันซื้อมาตั้งแพงเลยนะเฮ้ยทำไมนายทำอย่างนั้นล่ะ สวยแล้ว
คุณครูนี่ปวดหัวเลยนะครับหมูป่าที่ไหนเขากินมาม่ากันนักเรียนคิปเปอร์คุง
ก็มันอร่อยนี่ครับคุณครู
เฮ้ยเอาละครับนักเรียนคนต่อไปครับนักเรียนแมงมุมคุงครับตาเธอแล้ว
ของง่ายๆแค่นี้นายก็ไม่รู้หรอเพื่อน <laughs> สิ่งที่เจ้าหมูเนี่ยชอบกินนะต้องเป็นของในป่าอยู่แล้วล่ะอย่างเช่นซากเนื้อหนูยังไงล่ะอันนี้เอาไปกินซะ อร่อยไหมล่ะเจ้าหมูป่า
ว้าวเก่งมากเลยครับนักเรียนแมงมุมคุงเดี๋ยวคะแนนเกรด A ไปเลยครับ
ขอบคุณครับคุณครูนะ
เอาเลยครับนักเรียนคนต่อไปนะครับนักเรียนวินเทอร์สเกลตันครับตาเธอแล้ว
<laughs> ฉันรู้แล้วของในป่านายชอบกินอะไรมันต้องเป็นผลไม้อย่างแน่นอนสิ่งที่นายชอบกินใช่ไหม เอาอะไรให้นายกินดีนะเจ้าหมูป่านี่ดีกว่านี่น้อยหนาไง เฮ้ยไม่ใช่แล้วอันนี้มันระเบิดผิดอันนี้มะละกอดีกว่าอ่ะกินเลย เป็นไงล่ะชอบใจอย่างเลยสิ
เก่งมากเลยครับนักเรียนสเกลตันคุงเอาคะแนนเกรด A ไปอีกคน
เรื่องของกินเนี่ยไว้ใจฉันได้ฉันรู้เยอะสุดๆเลยล่ะ
เอาละครับนักเรียนคนต่อไปนะครับนักเรียนเบสครับตาเธอแล้ว
ฉันน่ะอยู่นรกมานานเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะหาของกินอร่อยๆให้แกเองนะเจ้าหมูป่า รับรองเลยว่าต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ลองกินเนื้อย่างดูสิเนื้อย่างเนี่ยมันอร่อยนะจะบอกให้นี่ฉันปรุงเองกับมือเลยนะ เฮ้ยไม่อร่อยละเออ ไม่นะไม่ไม่ เออเออ
คุณครูนี่ปวดหัวเลยนะครับนักเรียนเบสให้เนื้อเน่านะครับผมแบบนี้สอบไม่ผ่านนะ
อดได้คะแนนเกรดเอเลย
นักเรียนคนต่อไปนะครับนักเรียนแก๊สครับตาเธอแล้วนะ
เย้ในที่สุดก็ถึงตาฉันสักทีนะเอาละเดี๋ยวฉันจะให้ของอร่อยอร่อยแกกินเองนะเจ้าหมูป่าโฮโฮโฮรับรองว่าแกต้องชอบแน่ มันคือของหวานยังไงล่ะเดี๋ยวฉันจะให้ของหวานกับแกนะลองชิมดูอันนี้เอาไปเลยไอติมแสนอร่อย เฮ้ยไอติมมันไม่อร่อยแล้วเนี่ยโอ้ย
หมูป่าที่ไหนชอบกินไอติมกันฮะนักเรียนแก๊สไม่ผ่านนะครับ
บ่อยนะคะแนนเกรดเอของฉันเฮ้ย
เอาละครับนักเรียนคนต่อไปนะครับนักเรียนเอนเดอร์แมนคุงครับตาเธอแล้วนะ
เดี๋ยวฉันจะให้ของกินอันแสนอร่อยกับแกเองนะเจ้าหมูป่า โฮโหของที่จะให้ก็คือสับปะรดยังไงล่ะจากในป่าธรรมชาติลองกินดูสิ เป็นไงรสชาติ <laughs> ฮ่าอร่อยสินะ
เก่งมากเลยครับนักเรียนเอนเดอร์แมนคุงเดี๋ยวคะแนนเกรด A ไปเลยนะครับ
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวฉันเอามาให้อีกนะเจ้าหมูป่า
เอาละครับทุกคนก็สอบกันหมดแล้วนะครับแต่งั้นเราไปฟังผลคะแนนเกรดกันเลยดีกว่านะครับ นักเรียนซอมบี้คุงได้คะแนนเกรด A นักเรียนสเกลตันคุงได้คะแนนเกรด F นักเรียนสลามคุงได้คะแนนเกรด C นักเรียนซอมบี้หมูคุงได้คะแนนเกรด A นักเรียนคิปเปอร์คุงได้คะแนนเกรด D นักเรียนแมงมุมคุงได้คะแนนเกรด B นักเรียนวิเทอร์สเกลตันได้คะแนนเกรด A นักเรียนเบสได้คะแนนเกรด F นักเรียนแก๊สได้คะแนนเกรด D และนักเรียนคนสุดท้ายนักเรียนเอนเดอร์แมนคุงได้คะแนนเกรด A ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กับพี่ณด้วยนะครับผมถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปเนี่ยคอมเมนต์บอกข้างล่างเลยนะครับ
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town.